สวัสดีครับ ขอให้คุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดกันฟุตบอลช้าง เอฟเอคัพครับ วันนี้ คุณผู้ชมจะได้ติดตามเกมระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านพบกับศรีสะเกษยูไนเต็ดวันนี้มีคุณพัทรพรหมเมธและผมจารุวัฒน์พลิบไหวครับ เป็นทีมผู้บรรยายครับ เอาละครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เมืองทองเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนครับ บุกจากซ้ายไปขวาครับ ปุรเชษฐ์ทุ่มเร็วเลย มาที่ทิสตองโด ทิสตองโดวางเปลี่ยนแกนเลยครับข้ามาสวยครับเอาละครับจังหวะเชี่ยวหาก่อนครับคณะดึงจังหวะรอแล้วไหลมาลูกนี้มีโอกาสได้หยอดโด่งโล่งๆไหมโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเอายังไง ไม่ได้เลยครับนั่นน่ะบาฟอฟโบ่งเข้าไปหรือยังครับนี่ครับผู้สิน ให้เป็นประตูไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับเมืองทองขึ้นนำแล้ว
ดูจังหวะนี้แหละครับเกมรุกของเมืองทองเปิดหยอดมาให้บาฟโอ้โหเหนือกว่าแล้วเทคตัวขึ้นไปโหม่งเนี่ยข้ามเส้นไปแล้วครับ คือจังหวะที่สกัดออกมาของ ประกรณ์เกียรติเนี่ยตัวเขาอยู่ในประตูแล้วนะครับเนี่ยบอลมันเลยข้ามเส้นไปแล้วครับพยายามจะรีบเคลียร์ทิ้งครับเหมัน ดูมุมนี้น่าจะชัดครับ <laughs> เนี่ยครับเข้าไปเต็มใบแล้ว
จังหวะนี้ก็ยังแก้กันได้ดีครับกลับมาที่ธนพัฒน์ใหม่ ประกรณ์เกียรติครับ อ้าวจังหวะนี้ช้าแล้วโดนดักได้ประตูโล่งๆเอาไงครับก้มหน้าแล้วซัดโอ้โหเรียบร้อยสิครับแบบนี้ โอ้ศิวัตรครับจังหวะโดนกดดันแล้วก็ออกบอลพลาดครับสุดท้ายก็โดนคณะคำยกครับยิงให้กับเมืองทองหนีเป็นสองประตูต่อศูนย์
ตรงนี้ครับให้บอลมาครับประกรณ์เกียรติ โดนเร่งเข้ามาโดนเบียดแล้วก็เสียบอลไปครับ พยายามจะไปคุมเส้นประตูแล้วนะครับสำหรับประกรณ์เกียรติแต่ก็ช่วยอะไรทีมไม่ได้มาก ดูมุมนี้อีกทีเลยครับมองแล้วโอ้โหโดนถึงตัวทันทีเลยครับโดนเร่งเข้ามาจากกรวิทย์ครับ
พลิกขึ้นมาแล้วครับมาเองเลยครับบาฟรอฟเลี้ยงลายอยู่โอ้โห จ่ายลูกนี้นี่โดนอ่านไว้ได้ก่อนครับโดยประกรณ์เกียรติแล้วสวนขึ้นมาเหมือนกันครับธนพัฒน์ธนพัฒน์เข้าขวาแล้วครับลองซัดลูกนี้ก็ไม่ตรง
ไม่ได้ทั้งน้ำหนักแล้วก็ทิศทางเลยครับลูกยิงไกลของธนพัฒน์หาช่องเจาะเข้าไปไม่ได้พยายามจะลองยิงไกลดูเลยครับ
รอเพื่อนแล้วครับ จ่ายลูกนี้นี่ปุรเชษฐ์ ปุรเชษฐ์วนกลับมาใหม่ครับแล้วหนึ่งสองมาปูราเชษมีโอกาสเปิดเข้ากลางมาตูหลังจับบาฟรอฟล็อกหาเหลี่ยมซัด สามศูนย์ สิครับโอ้โห บอลพุ่งเรียดออกจากเท้าได้เรียกว่า เป็นช่องเลยนะครับลูกสามครับของเมืองทอง
ปุรเชษฐ์หลุดเข้ามาแล้วเฟริโอบาฟอฟขออยู่แต่จริงๆเนี่ยโอ้โหปล่อยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวหลังก็ยังมีแต่ว่าเจ้าตัวเลือกเล่นเองนะครับแล้วก็ยิงได้อย่างเฉียบขาดด้วยหมดสิทธิ์เซฟเลยครับศิวัตร ไม่รู้ว่าช่วงครึ่งหลังจะได้เห็นเขาด้วยหรือเปล่าครับสำหรับศิวัตรก็มีอาการบาดเจ็บนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยครับก็พุ่งไม่ถึง โอ้โห
ขาตัวบล็อกมานี่ก็หมดสิทธิ์เลยนะครับศิวัตร
ก็จบครึ่งแรกครับที่ทันเดอร์โดมสเตเดียมกับเมืองทองตามคาดนะครับด้วยรูปเกมที่เหนือกว่าแล้วก็โอกาสเข้าทำมากกว่าครับนำศรีสะเกษอยู่สามประตูต่อศูนย์
โดยเฉพาะ ผู้เล่นในแผงเกมรุกนะครับผู้เล่นต่างชาติทั้งแอปเนอร์แล้วก็ดานิโลลงแล้วแต่ดูจังหวะนี้กันก่อนครับเอาละครับปูราเชษครับ นี่มาทั้งพี่ทั้งน้องนะครับให้มาลูกนี้สวยเลยครับมีโอกาสแล้วก็ยิงเองโอ้โหเกือบไปครับ จะยิงเองเลยนะครับปิยณัฐทอดสนิทครับ เอาครับ สรวิทย์ซัดลูกนี้ไม่ตรงครับบอลหลุดออกนอกกรอบไป
ก็ผวามาเหมือนกันครับศิวัตรดูมุมนี้แหละครับโดยซ้ายบอลมันโค้งหนีประตูออกไปแล้วครับ
เอาไม่แน่อ่ะแต่วันนี้ดักได้ลองยิงไหมโอ้โห โอ้โหนี่ยิงผิดไปเยอะมากครับจังหวะของกรวิทย์ครับจะยิงไกลหลังจากเห็นผู้รักษาประตูอย่างศิวัตรออกมาไกลนะครับ จีรายุเปิดโด่งมาลูกนี้เลยไปหมดครับยังมีตัวเติมขึ้นมากิติภพกิติภพมองแล้วก็ยังไม่เปิดกิติภพหยอดโด่งลูกนี้ได้มงแต่ไม่ตรงครับ อู้สอดมาสองคนเลยนะครับคนแรกธนพัฒน์ไม่ถึงครับ
นี่พยายามจะ ฟ้องผู้ตัดสินด้วยนะครับว่าเจ้าตัวโดนผลักครับดานิโล
อาเอลเดอร์บังแล้วเจอยุเติมไปด้วยล็อกแล้วได้เปิดแล้วครับจีรายุมองข้างในแล้วหยอดโด่งมาลูกนี้แรงเกินไปตัวเติมมีครับซ้ายลองซัดเลยรับไว้ได้ครับจังหวะยิงของอัครวิทย์
นี่น่าจะเป็นเซฟแรกเลยนะครับของกดด้วยซ้ายเลยครับบอลเข้ากรอบจริงแต่ว่าน้ำหนักอาจจะไม่ได้แรงพอแล้วครับ
หาอะไรครับ อัครวิทย์วิ่งมาแล้วเลือกจะหยอดครับแล้วพักอกคืนกลับมาซัดลูกนี้โอ้โหหลุดไปครับ โอกาสทองแล้วครับของศรีสะเกษ
โอ้โหนี่เป็นลูกสูตรเลยนะครับ
และผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับ เมืองทองครับเอาชนะศรีสะเกษไปสามประตูต่อศูนย์ครับ